พิม แม่ค้าร้านดอกไม้ที่ตลาด เย็นวันนั้น เธอเดินลัดทางวัดร้างเพื่อกลับบ้าน ดวงตาสะดุดเข้ากับผ้าแพรสีแดงสดที่ปลิวไหวอยู่หน้าศาลาเก่า เหมือนมีใครผูกไว้ให้คนเห็นชัดๆ สวยจัง เอาไปทำเป็นพวงมาลัยคงจะดี พิมหยิบขึ้นมา เก็บใส่ตะกร้าโดยไม่คิดอะไร แต่พอกลับถึงบ้าน เธอรู้สึกเหมือนในห้องมีใครอยู่ด้วยตลอดเวลา กลางคืนยิ่งชัดเจนขึ้น เมื่อเสียงขลุ่ยโบราณลอยมาเบาๆ พิมสะดุ้งสุดตัว เมื่อหันไปเห็น หญิงสาวในชุดนางรำ ยืนอยู่ปลายเตียง กำลังสะบัดผ้าแพรสีแดงผืนเดียวกันกับที่เธอหยิบมา ท่วงท่าการร่ายรำงดงาม แต่แววตาแข็งกร้าวเย็นชา ร่างพิมพ์แข็งทื่อ พยายามกรีดร้อง แต่เสียงไม่ออก เธอเห็นนางรำร่ายรำผ้าแพรจนพันรอบตัวเอง แน่นขึ้นเรื่อยๆ เลือดไหลออกจากปากเป็นสายยาว ภาพสุดท้ายที่พิมพ์จำได้ก่อนหมดสติ คือผ้าแพรสีแดงนั้นโอบรับแน่นรอบคอตัวเอง เหมือนถูกมัดด้วยมือที่มองไม่เห็น เช้ามาเพื่อนบ้านพบศพพิมพ์ นอนแน่นิ่ง ใบหน้าเขียวคล้ำ รอบคอมีเพียงผ้าแพรสีแดงเก่าๆ ที่เหมือนผ่านกาลเวลามานับร้อยปี